ไปดูกันเลยนะคะลัชสวิสนะคะ
ใครอ่ะ
นักขับรถผาดโผนชื่อดังชาวอังกฤษนะคะ พาแซมมี่นะคะออกมาเปิดตัวแบบเร้าใจนะคะเล่นเอาฝุ่นตลบอบอวนเลยทีเดียวนะคะแซมมี่ตื่นเต้นมากเพราะเพิ่งเคยขึ้นรถที่ขับผาดโผนแบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของมิสเตอร์รัชนะวัย 60 ปีนะคะ ผู้เคยเป็นเจ้าของสถิติโลกมาแล้วนะคะ แล้วก็คุณรัชขอโชว์ลีลาขับรถให้แซมมี่ดูเป็นการอุ่นเครื่องแบบเบาๆนะคะ ด้วยการโชว์กับรถแบบ J-turn นะคะ คือถอยหลังแล้วกลับรถแบบ 180 องศานะคะ ต่อด้วยการขับรถกลับหลังแบบ reverse parking นะคะ
โอ้โห
โอ้ยแล้วก็การจอดรถสุดเสียวแบบ
นี่ไง
parallel parking นะคะ สไลด์รถเข้าจอดระหว่างรถสองคันนะคะ ซึ่งผู้ชมก็ลุ้นทุกครั้งที่คุณรัชนะคะบอกเขาบอกว่าบอกให้เว้นที่ว่างให้แคบลงเรื่อยๆ
เฮ้
เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ย
แถมยังให้คนเข้าไปนั่งดูแบบใกล้ๆนะคะ ที่ท้ายรถด้วยอันนี้ไงโอ้ยเข้าไปท้ายรถ
อุ้ยตาย เฮ้ยนี่มันพอดีพอดีมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราดูกันนะคะ อ๋อเอ้ย
คุณรัชเปรี้ยวปากอะ
แล้วคนนั่งอยู่ท้ายรถโอ้โห
โอ้ยสวัสดีท้ายรถโอ้โห
ไม่มีคนเลย
ดู
และยังโชว์การขับรถแบบเอียงรถนะคะโอ้ยด้วยผู้โดยสารถึง4คน
โอ้โห
โอ้โหตาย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 
เดี๋ยววันนี้จะไปทำอย่างนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
แปล
พอถึงคิวน้องแซมมี่นะคะ ขอโชว์นี่เลยจูบแก้มน้องแซมมี่นะคะ
อ้าวมาโชว์จูบแก้ม
โชว์ที่แซมมี่จะร่วมด้วยนะคือ Dancing Car นะคะ ก็เลยให้แซมมี่ dance
กวนกัน
แล้วก็พาแซมมี่นะคะ กระโดดขึ้นรถไปพิสูจน์ทักษะการบังคับรถแบบเซียนนะคะ ทั้งเดินหน้า
วันนี้แซมมี่ขับ
ไม่ใช่จ้ะทั้งถอยหลังแล้วก็ drift กันแบบฝุ่นตลบเลยนะคะ
ล้อเล่น
เดี๋ยวเราลองดูนะว่าถ้าแซมมี่ลงมาจะเดินไหวไหม
สวัสดีค่ะชาวคันปากมีเมื่อกี้นะคะอาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยเพราะว่าตื่นเต้นมากมันลงมาจากรถเมื่อกี้นั่งกับคุณรัสวิฟค่ะก็เขาเรียกว่าโชว์ dancing car ไม่ dance ค่ะรู้สึกสั่นมากกว่าก็แต่สนุกดีค่ะแล้วก็รู้สึกแบบปลอดภัย safe ไม่มีอะไรช่วงที่เขาเหมือนเขา drift อีกหมุนหมุนอย่างเงี้ยแล้วเขาดึงเบรกมือขึ้นคือหูคือท่าเขาในรถคือแบบ อยู่อย่างเงี้ย ตื่นเต้นมากแต่ว่าคือที่กลัวที่สุดคือกลัวว่าเขาจะขึ้นอีที่มันเป็นแท่งสามเหลี่ยมแล้วรถเอียงอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นคือกลัวสุดแล้วก็คือไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะเลี้ยวรถไปไหนอะไรต้องคอยลุ้นตลอดเวลาอุ้ยโปรมากค่ะนับถือเลยอะแล้วแบบเป็นเกียรติมากที่ได้นั่งรถกับเขาชอบความเร็วไหมก็ชอบนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับอันเนี้ยคือแบบ เด็กๆอนุบาลเลยอะคือเป็นคนขับรถเร็วแต่ว่าไม่ได้เร็วจนแบบปาดหรืออะไรอย่างงี้เท่าไหร่แต่พอมานั่งอันนี้รู้สึกน้องไปเลยอะคือเด็กมาก แม่น่าจะเฉยๆมากเพราะแม่ชินกับหนูเวลาหนูขับรถแต่แม่โทรบอกว่า เธอถ่ายรูปให้พ่อเธอดูด้วยนะเพราะว่าพ่อจะเป็นคนที่ขับรถแบบชอบให้ขับรถช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกลัวอันตรายทางรถยนต์สำหรับวันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งและจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตด้วยก็ได้ก็สนุกมากแล้วก็สุดยอดมากค่ะ